เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของรูเบน อาโมริมว่าที่นายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดคนใหม่โดยจากรายงานในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับของทางเจสันเบิร์ดนักข่าวคนดังของเทเลกราฟสื่ออังกฤษได้เผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะมีการประกาศแต่งตั้งรูเบน อาโมริมขึ้นมาเป็นกุนซือคนใหม่อย่างเป็นทางการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้หลังจาก Sporting Lisbon ก็เตรียมประกาศทางการปล่อยกุนซือวัย สามสิบเก้า ปีออกมาให้กับทัพปีศาจแดงเช่นกันหลังเคลียร์รายละเอียดทุกอย่างกันลงตัวหมดแล้วครับซึ่งภายในข่าวเนี่ยก็ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าสัญญาที่แมนยูไนเต็ดมอบให้รูเบน อาโมริมจะเป็นสัญญายาว สอง ปีครึ่งและก็มีออปชั่นขยายสัญญา หนึ่ง ปีด้วยกันโดยที่รูเบน อาโมริมก็จะนำทีมงานสตาฟโค้ช ห้า คนคู่ใจตามมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยครับได้แก่คาร์ลอส เฟร์นันเดส อเดลิโอ คานดิโด และก็เอมานูเอล เฟโรที่เป็น สาม ผู้ช่วย คอเกวีดาวโค้ชผู้รักษาประตูและก็ทางเปาโล บาเรราตำแหน่งโค้ชฟิตเนสครับและจากกระแสข่าวที่ออกมาก่อนที่ว่ามานี้นะครับล่าสุดในช่วงเย็นที่ผ่านมาสักเวลา สี่โมงเย็นครับลอรีวิทเวลสายข่าวแมนยูไนเต็ดระดับ tier หนึ่งของสื่อน้ำดีอย่าง The Atlantic ก็ได้ออกมาย้ำให้แฟนผีสบายใจอีกรอบว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงทุกอย่างกับ Sporting Lisbon แล้วในวันนี้ครับด้วยสโมสรจะจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน สิบเอ็ด ล้านยูโรและกำหนดการที่กุนซือวัย สามสิบเก้า ปีจะเข้ามาทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือช่วงพักเบรกทีมชาติรอบเดือนพฤศจิกายนครับด้วยที่ช่วงเวลานี้ทาง Sporting Lisbon ต้องการจะให้รูเบน อาโมริมอยู่ช่วยทีมไปก่อนในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็บราก้าซึ่งทางทัพปีศาจแดงของเราก็ตอบรับกับข้อเสนอนี้เป็นอย่างดีครับดังนั้นจึงหมายความว่าแฟนผีอย่างเรานะครับก็จะได้เห็นรุดฟานิสเตรอยคุมทีมอีกอย่างน้อย สาม เกมจากนี้ครับได้แก่เกมเปิดบ้านเจอเชลซีวันอาทิตย์นี้เกมยูโรปาลีกกลางสัปดาห์หน้ากับทาง พี เอ โอ เค ทีมจากกรีซและก็เจอกับเลสเตอร์ซิตี้อีกครั้งในศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ สิบ พฤศจิกายนครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์หลังเกมของรุดฟานิสเตรอยถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจนะครับในเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไป ห้าต่อสอง ในศึกคาราบาวครับรอบ สิบหก ทีมเมื่อคืนที่ผ่านมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกครับรุดฟานิสเตรอยชมนักเตะตอบสนองได้ดีหลังจากความพ่ายแพ้จากเกมลีกนัดก่อนและก็เล่นเกมบุกได้อย่างต่อเนื่องด้วยถึงแม้ว่าวันนี้เลสเตอร์จะยิงคืนได้เรื่อยๆและก็ยอมรับว่าทีมมีโชคเล็กน้อยในเกมนี้ด้วยครับเพราะว่ายิงยังไงก็เข้าซึ่งกับเรื่องนี้ครับรุดฟานิสเตรอยก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมยอมรับนะว่าเกมนี้เรามีโชคช่วยเล็กน้อยเรายิงชนเสาและจากนั้นลูกบอลก็เข้าเท้าคาเซมิโร่และจังหวะฟรีคิกฉลับเป็นประตูของบรูโน่ด้วยในช่วงที่ผ่านมาอย่างในเกมกับเวสต์แฮม เฟเนบาเช่และก็เบรนท์ฟอร์ดเราสร้างโอกาสจะแจ้งได้หลายครั้งกว่าวันนี้เสียอีกแต่ถ้าว่าเราไม่สามารถจบสกอร์ได้ วันนี้โชคชะตาอยู่ข้างเราบ้าง สุดท้ายมันก็เป็นผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมาก เราทำได้ตามเป้าหมายคือการตอบสนองและกลับมาเล่นอย่างเป็นตัวเองให้มากที่สุด เป้าหมายคือการตอบสนองและเดินหน้าบุกอยู่เสมอ การตอบสนองหลังจากเสียประตูให้กับเลสเตอร์ก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม และพวกเขาก็สมควรจะได้รับความดีความชอบด้วย ผมดีใจกับกองเชียร์ที่กลับบ้านไปพร้อมกับความสุขในเกมวันนี้ ประเด็นต่อมาครับกล่าวชมผลงานของคาเซมิโร่ที่เล่นได้อย่างโดดเด่นมากในเกมวันนี้ พร้อมระบุว่าการที่คาเซมิโร่โดนวิจารณ์อย่างหนักในเกมกับลิเวอร์พูลที่ผ่านมา มันรุนแรงเวอร์เกินไปมากครับ ด้วยกับเรื่องนี้รุดฟานนิสเตลรอยก็ได้แสดงความเห็นว่า คาเซมิโร่ยิงประตูแรกให้เราได้อย่างยอดเยี่ยมมาก และผมก็ดีใจกับเขาด้วย เขาคือตัวอย่างที่ดีของสโมสรแห่งนี้ จากวิธีการที่เขาฝึกซ้อมและก็ช่วยเหลือทีม และเขาก็ยังมีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆด้วยในเกมวันนี้ ที่ผ่านมาเขาโดนวิจารณ์หนักเกินไปมากในเกมกับลิเวอร์พูล ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมและไม่ถูกต้องด้วย วันนี้การฉลองส่วนหนึ่งของผมนะก็ทำเพื่อคาเซมิโร่นั่นแหละ ประเด็นต่อมาครับพูดถึงฟอร์มการเล่นของกัปตันทีมบรูโน่ ฟาร์นันเดสที่วันนี้ยิง สอง ประตู และก็เป็นการยิงตุงแรกของเจ้าตัวด้วยในซีซั่นนี้ แถมก็ยังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งเกม แม้ว่าที่ผ่านมาจะโดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นอยู่ไม่น้อยครับ โดยรุดฟานิสเตลรอยก็ได้พูดถึงบรูโน่ ฟาร์นันเดสว่าผมไม่เคยกังวลในตัวบรูโน่เลยนะ ผมเห็นการฝึกซ้อมและก็วิธีที่เขาช่วยเหลือทีมในทุกวัน เขาแบกรับหลายอย่างเพื่อสโมสร วันนี้บรูโน่ได้อิสระ ผมบอกให้เขาลงไปสนุกกับฟุตบอลอย่างเต็มที่ และก็โชว์ฟอร์มที่ดีออกมา ซึ่งก็หวังว่าเราจะได้เห็นฟอร์มแบบนี้มากขึ้นจากเขาด้วย มาต่อกันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับกับการพูดถึงอนาคตของตัวเขาเองกับสโมสร หลังแมนยูไนเต็ดเตรียมแต่งตั้งรูเบน อโมริมขึ้นแท่นนายใหญ่คนต่อไป ซึ่งรุดฟานิสเตลรอยก็ไม่กังวลครับ พร้อมลั่นวาจาว่าเขาพร้อมจะทำงานกับสโมสร ไม่ว่าจะบทบาทไหนก็ตาม ด้วยเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า ผมอยู่ที่นี่เพื่อช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ทุ่มเททุกอย่างเพื่อสโมสรในทุกๆด้าน ผมช่วยเหลือตราบเท่าที่ผมสามารถทำได้ในอนาคตไม่ว่าในฐานะใดก็ตาม ผมจะอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้สโมสรก้าวไปข้างหน้าต่อไป สิ่งนั้นจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง มาต่อกันที่ความเห็นของพอล สโคตำนานแดนกลางของทีมนะครับ ซึ่งทางสโคเนี่ยได้มองว่าข่าวการย้ายคุมทีมปีศาจแดงของรูเบน อาโมริมที่มาจากสปอร์ติ้งลิสบอนมันให้ความรู้สึกไม่ต่างจากเมื่อ สาม ปีก่อนตอนที่แมนยูไนเต็ดไปคว้าตัวเอริค เทนฮากมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม อย่างไรก็ตามครับด้วยคำชื่นชมมากมายที่ถูกกุนซือวัย สามสิบเก้า ปีได้รับช่วงที่ผ่านมาพร้อมกับฟุตบอลรูปแบบใหม่ระบบหลัง สาม เขาก็หวังว่าจะได้เห็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากขึ้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยพอล สโคนะครับได้แสดงความเห็นกับเรื่องดังกล่าวผ่านทางรายการ The Overlap ว่า ผมเห็นด้วยกับรูเบน อาโมริม มันเป็นกระแสตอบรับให้ความรู้สึกเหมือนกับเอริค เทนฮากตอนที่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงก่อนเลย ผมรู้ว่าเขาจะเซ็นสัญญากับทีมของเราอีกไม่กี่วันข้างหน้า แต่ Sporting Lisbon ก็จะเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงกลางสัปดาห์หน้า และก็อาร์เซนอลอีก สาม หรือว่า สี่ สัปดาห์ข้างหน้า ดังนั้นนี่จึงเป็นโอกาสที่จะได้เห็นการสัมภาษณ์ต่อสาธารณะ และดูว่าเขาจะจัดการกับสื่ออย่างไรบ้าง ดูว่าทีมของเขาเนี่ยจะเล่นอย่างไรบ้างด้วย ในอังกฤษเราไม่ได้ดูฟุตบอลโปรตุเกสดังนั้นเราจึงไม่ค่อยรู้อะไรมากนักเรามักจะเห็นพวกเขาเล่นในฟุตบอลยุโรปมากกว่าและทุกอย่างที่เราได้ยินเกี่ยวกับพวกเขานะก็ล้วนจะดีหมดไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นการเล่นสามเซนเตอร์แบ็กและก็พื้นฐานการครองบอลซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่แมนยูไนเต็ดไม่เคยทำมาก่อนถ้าเขาเข้ามาแล้วเล่นแบบนั้นมันก็คงจะน่าตื่นเต้นไม่น้อยระบบ สาม สี่ สาม มันไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคยกันแต่ถ้าว่าตอนนี้ฟุตบอลมันเดินหน้ามาถึงจุดที่ไม่สามารถย้อนกลับไปเล่นฟุตบอลแบบเดิมได้อีกแล้วเหมือนระบบ สี่ สี่ สอง หรือว่า สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง มันมีระบบ สี่ สาม สาม หรือว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง เข้ามาทดแทนและตอนนี้ก็เป็น สาม สี่ สาม ที่บางทีมก็ใช้ยึดเป็นแผนหลักและหลายทีมก็เล่นเป็นแผนสำรองในช่วงบางเวลาตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องยอมรับในแผนที่โค้ชคนใหม่จะนำเข้ามาใช้กับทีมของเราบ้างแล้ว มากันที่ความเห็นของแกรี่เนวิลอีกหนึ่งอดีตนักเตะของทีมนะครับที่เจ้าตัวได้ออกมาวิจารณ์ส่งท้ายเอริค เทนฮากกับทีมบริหารชุดเก่าด้วยการบอกว่านั่นคือช่วงเวลาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลาญเงินไปกับดีลที่แย่มากมายแต่ก็มีอยู่สองดีลนะครับที่ดูยังไงก็ไม่คุ้มนั่นก็คือการซื้อตัวคาเซมิโร่และก็แอนโทนีที่ย้ายเข้ามาร่วมทีมในช่วงท้ายตลาดปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์และก็ แปดสิบหก ล้านปอนด์ตามลำดับซึ่งกับเรื่องนี้ครับแกรี่เนวิลก็ได้แสดงความเห็นผ่านทางรายการ The Overlap ของ Sky Sports ว่า ผลงานในซีซั่นนี้มันย่ำแย่มากๆและก็เป็นผลงานที่สุดช็อกเลยล่ะตำแหน่งในลีกมันห่วยมากจริงๆมรดกของเขาคือการคว้าถ้วยแชมป์สองถ้วยในช่วงสองปีที่ผ่านมากับช่วงเวลาที่ยากลำบากของสโมสรและการซื้อตัวนักเตะของสโมสรตลอดช่วงเวลากว่าสิบปีที่ผ่านมามันก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจไม่น้อยเช่นกันและตัวของเอริค เทนฮากเองก็ตกเป็นเหยื่อของสิ่งนั้นผมคิดว่าเขาเป็นคนดูแลการย้ายทีมที่แย่สุดสองครั้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดช่วงเวลาของเขานะนั่นคือการเซ็นสัญญากับคาเซมิโร่และก็แอนโทนีในช่วงเวลาที่สโมสรกำลังตระหนกกับผลการแข่งขันพวกเขาเซ็นสัญญาด้วยค่าตัวรวมกันกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในช่วงที่เกิดความตื่นตระหนกหลังจากแพ้เบรนท์ฟอร์ดและก็ไบรตันซึ่งผมก็หวังว่าผมจะคิดผิดนะเพราะผมก็หวังว่าคาเซมิโร่จะมีผลงานที่ดีให้กับสโมสรเป็นเวลาสี่หรือว่าห้าปีหลังจากนี้และผมก็หวังว่าแอนโทนีจะมีผลงานที่ดีกว่าเดิมเช่นกันแต่ทว่าการเซ็นสัญญาเหล่านั้นเป็นสาเหตุที่แมนยูไนเต็ดต้องกลับเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะอีกรอบหนึ่งด้วยการเซ็นสัญญากับมาเนล อูการ์เต้ด้วยราคากว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์และผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมีใครสักคนเข้ามาแทนที่แอนโทนีด้วย ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ